เดี๋ยวจะฉีดมาพอดี
สังกะสีก็เป็นตา มีสัตว์
บ่
หาศาสตร์ว่าปู่เพิ่นนั่งเนี่ย
ลง บ่เป็นหยังครับ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาบ่โดน
เราอยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ด้านหลังอยู่บ่ครับด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
เย็นนี้ก็สิล่ม
อืม
ขาก็อ่อน
ขากะอ่อน
ครับ
เป็น
กินกับเปียได้ยัง
เขาก่อนรักษา
ปวด
เนี่ย
พักนึกหายแล้วมาเป็นกลับมาเป็นอีกที่บ้านนะ
อืม
เศร้าแล้วก็เป็นเศร้าแล้วก็เป็น
แต่ว่าเป็นมันแบบมันบ่หาย
ไปโรงพยาบาลไปทุกกรุงเทพก็บ่เซา
อืม
ปีกายยังเป็นไห้น้ำเหลืองหน่อยยังไง
ไป ราชบุรีก็บ่เซา
เริ่มหาย
หลักๆเป็นอิหยังครับผม
กลับมาเป็นอีกที่บ้าน
เขาว่าในหมอก็จัก
เขาบ่บอกว่าเป็นหยัง เจ้าก็รักษาให้ไปโลดเอายาทายา
อ่ะ
เดี๋ยวท่านนี้ครับผม
หัน ได้หรือไป
น้ำหัวก็มีน้ำหนาน้ำตาเต็มหมด เก่าออกฟังอย่างไรเก่าชีดออกเป็นแจกเป็นน้ำอย่างนี้
อืม
จุ่มว่าไงอยู่นี่
ทางโรงพยาบาลว่าเป็นอิหยังนะครับ ทางโรงพยาบาล เพิ่นว่าเป็นอิหยัง
บ่วางเลย
โรงพยาบาล บ่บอกว่าเป็นโรคหยัง
นี่ว่าเป็นเบาหวานนั่น
มีเบาหวาน
ถ้าปฏิพ่ออยู่ราชบุรีอยู่ไปจ่อเลือด
มีอาการคันบ่ครับ
นั่นก็ครับ
อาการคันมีบ่
มีครับขั้นผมบ่ได้นอนเป็นเดือนแล้ว
อืมเกาตลอดบ่ครับ
ครับมันผมก็มาหาเอาหาเฮียนแล้วมองในเก่าเสือเอาเราเอาหลังเอ็น
อืม เอาด้านหลังถูกำแพงบ้าน
ครับ
อืม
มันขั้นเฮียงยังเสียผมสิห้องผมสิให้อยู่
จังว่ามันเป็นตะเลียตูนกันจังว่าได้ไป
ยามอาบน้ำนี่
เว้าให้เพิ่นฟังบ่มีผู้ใดอัน
ถูสบู่มันเป็นป้ามเป็นพื้นพื้นมันเต็มเบิดน้ำมัน
ว่างานน้องไปดำหน้าแฮง
น้ำข้อน้ำข้างนี่เต็มเบิดผมไม่ได้รับได้นอน
ขออนุญาตซื้อหยังนะครับ
ครับผม
นายสุนีสายสวัสดิ์ครับสุนีสายสวัสดิ์ครับ
คิดไปมาว่าได้ขาก็ห้องถิ่มอยู่
สุนีสายสวัสดิ์
ครับผม
น้อยใจ
น้อยใจหลายอ่ะ
ถึงกับอยากฆ่าเจ้าของแล้ว
ตาก็บอดเนาะหูก็สิอื้อบ่นี่หูก็สิบวดแต่เนาะครับ
อย่าเฝ้าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ถ้าเขาไปกับทั้งบริษัททั้งนี้ของแฮปปี้ 99
ไปเปิดโทรทัศน์เบิ่ง
อ่า
ช่อง188
แม่นแล้ว
แม่
ยาอะไรกูว่ามันนี่ปวดประมาณ30 นาทีแล้ว มันอ่อนลงอ่อนลงรถเติบมาปวดขึ้นก็บ่ปวดแห้งมันตอนบ่ปวดโดน มันมื้อที่สองกินมื้อที่สามมื้อที่สามก็ปวดมันเข้าเอิ้นปวดเข้ามาเข้าเศร้าว่าปวดแห้งปวดค่อยลงก็ลงมันมาเปลี่ยนเบี้ยงนี้มัน เบี้ยงนี้แต่ว่าบ่ปวดแห้งเท่าไหร่
โอ้ดีขึ้น
ตอนเอวนี่เอวกับขารู้สึกว่าบ่ปวดเลยมัน แต่กี้ น้ำเอวสุดนี่บ่โอ้ยผมเน้นเอาซั่นเอาไม้เท่าใส่อยู่นี่ เมียว่าไปที่บัดซุมื้อเบาตัวเด้
อืมครับผม
แต่ว่าพระยอดก็ว่าเอ๊ะเราย่างจากปกติแล้วเนาะ
ระบบขับถ่าย
ต่อท้ายดี แต่เหี่ยวก็ดีตอนลงแจ๋วดีดียาซุนี้ดีดียอดจังเอายอดดอกกูนี่คุณ
อืม
หายืมเงินอยู่
แต่ว่าอาการสั่นนี่น้อยลงเนาะ
ครับครับหน่อยลงครับ
ครับผม
ผมว่าผมมั่นใจโอ้บัดอันประธานเพิ่นสิ กูสิบัดเพิ่นเสียในย่องคนในย่องยาเพิ่นมานี่แล้วผมคิดว่า
Happy One นะครับ
ครับ แต่ผมจำซื้อยาว่าได้เว้ย
Happy One
Happy One
แฮปปี้วัน
อืม
อยาก
ครับผมวันนี้เนี่ยมาติดตาม ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy One นะครับ ซื้ออย่างนอกครับผม
ซื้อสุนี่ครับ
อาการของ พ่อสุนี่แตะกอนเป็นอย่างครับ
ทั้งหมอหวานทั้งมือสั่น
เป็นพาร์กินสันเนาะ
ครับ
แล้วครับจากครับแต่เมื่อแรกครับจนถึงมือปัจจุบันมื้อนี้นะครับ อาการเป็นยังไงครับ อาการดีขึ้นบ่
อาการดีขึ้นมากครับ
เป็นความเปลี่ยนแปลงส่ำใดครับ
เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบตะกี้มันจับดินสอปากกาก็บ่ได้เขียนหนังสือบ่ได้บัดมันเริ่มเขียนหนังสือได้แล้วครับ
อาการสั่นลดลงบ่
ครับลดลงหลายเติบ
เอายกแขน
ยกแขนตะกี้ยกแขนขึ้นจังซี่มันสั่นแห้งวันนี้ก็เบาหลายเติบแล้ว
พิสูจน์ แขนลง
ครับสุขภาพร่างกายอย่างอื่นนะครับผม
พระเบาโตครับ
เบาตัวเนาะ
กินข้าวก็แซ่บทายก็ง่าย
โอ้มั่นใจบ่ครับ
ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับสินค้า Happy One เนี่ยนะครับผมเนาะ
ครับ
อยากฝากสำหรับผู้ที่ตามวิดีโอนะครับ ฝากบอกคนเนี่ยถ้าเพื่อนเป็นอาการแบบนี้ แนะนำให้นะครับ
อาการนี่
คัน
หมายความว่ามัน
พี่น้องป้องไปทั้งหลาย
พี่น้องไปป่าหลายใครอยากเข้าก็มากินรสยาตัวนี้
ที่กำลังส้มอยู่เดี๋ยวนี้
เสริมอาหาร Happy One นะครับผม
ครับ happy one
ครับผมอาการหลักๆคือ อาการ สั่น ตอนนี้
ท่านกับเบาลงหลาย
ลดลง บ่สั่นคือเก่าบ่ครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ว่าผมถือยาดีแล้วล่ะ
ตาได้ตา
สายตานะครับ
สายตา
ตาก็เริ่มออกจักหน่อยครับ
แต่ก่อนจะเป็นจั่งใดครับแต่ก่อนนี่
ตอนก่อนมืดตึ๊บ
จะมองบ่ค่อยชัดบ่ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นคนพอล่างๆครับ
เริ่มมองได้ ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับผม
ครับผมครับ
เอาขอถามครับอาจารย์ครับฟอยนะครับ มั่นใจส่ำใดนะครับผม
ครับผม คือมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ Happy One ในช่วงนี้ตั้งแต่ เริ่มมาดูแล ท่านสุนีสายสวัสดิ์นะครับหรือนายสุนีสายสวัสดิ์ซึ่งเป็น เพื่อน เป็นเซี่ยวก็ว่าได้นะครับ รู้สึกว่าอาการจะเริ่มต้นมา กับเดี๋ยวนี้ ความแตกต่างเกิดขึ้นบ่หน่อยนะครับทั้งสังเกตให้พี่น้อง ที่กำลังรับชมทางวิดีโออยู่เดี๋ยวนี้ให้สังเกตเบื้องการยกมือ แล้วก็พร้อมกับภาพแรก ครับ ให้ดูตรงนั้นเราเอง มีภาพแรก
กันบ่เสียหรอก
ภาพเริ่มต้นแล้วก็กับภาพปัจจุบัน
ครับผม
นะครับ
มั่นใจนะครับผมเนาะ
ครับ
ครับมั่นใจครับ ดังมั่นใจคือบริษัท แฮปปี้99ห้องนี่แหละ
ถึกยาดีแล้ว
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม
99ครับ
ครับผม
ครับผม